พุทธวจนะฉบับตถาคตการบังเกิดขึ้นของตถาคตคือความปรากฏขึ้นแห่งแสงสว่างภิกษุทั้งหลายตลอดการเพียงใดที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ยังไม่บังเกิดขึ้นในโลกความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวงความส่องสว่างอันใหญ่หลวงก็ยังไม่มีตลอดการเพียงนั้นในการนั้น มีอยู่แต่ความมืดเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอดกลางคืนกลางวันก็ยังไม่ปรากฏเดือนหรือกึ่งเดือนก็ไม่ปรากฏฤดูหรือปีก็ไม่ปรากฏก่อนภิกษุทั้งหลายแต่ว่าในการใดดวงจันทร์และดวงอาทิตย์บังเกิดขึ้นในโลกในการนั้นความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวงย,ย่อมมีในการนั้นย่อมไม่มีความมืดอันเป็นความมืดซึ่งกระทําความบอดลำดับนั้นกลางคืนกลางวันย่อมปรากฏเดือนหรือกึ่งเดือนย่อมปรากฏฤดูหรือปีย่อมปรากฏ,ดดากฏนี้ฉันใดทิกสุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น ตลอดการเพียงใดที่ทถาคตผู้อรหันตะสัสมมาสัพพุทธะยังไม่บังเกิดขึ้นในโลกความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวงความส่องสว่างอันใหญ่หลวงก็ยังไม่มีตลอดการเพียงนั้นในการนั้นมีอยู่แต่ความมืดเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอดการบอกการแสดงการบัญญัติการแต่งตั้งการเปิดเผย การจำแนกแจกแจงการกระทำให้เข้าใจได้ง่ายซึ่งอริยสัจท,ทั้งสี่ก็ยังไม่มีก่อนทิกจุทั้งหลายแต่ว่าในการใดแลตถาคตผู้อรหรันต์ตั้มาสัมปุทธะบังเกิดขึ้นในโลกในการนั้นความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวงความส่องสว่างอันใหญ่หลวงย่อมมีในการนั้น ย่อมไม่มีความมืดอันเป็นความมืดซึ่งกระทําความบอดลำดับนั้นย่อมมีการบอกการแสดงการบัญญัติการแต่งตั้งการเปิดเผยการจำแนกแจกแจงการกระทําให้เข้าใจได้ง่ายซึ่งอริยสัจทั้งสีอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้เล่าคือถูกขะอริยสัจ ทุกขะสมุทัยอริยสัจทุกขะนิโรธาอริยสัจทุกขะนิโรคธา,าิมนีปฏิปทาอริยสัจภิจูุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงกระทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกนี้เถิดให้เกิดทุกนี้ความดับแห่งทุกนี้ทางให้ถึงความดับแห่งทุกข ดังนี้เถิอสาทุ